แน่นอนต่อไปนี้คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ ห้าพัน คำในภาษาไทยเกี่ยวกับจรวดมิสไซล์ วี ไอ พี รุ่นใหม่ของไทยปี สองพันยี่สิบหก รวมทั้งราคาของมันโดยไม่มีหัวข้อและมี intro ของช่อง Motion Mode ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Motion Mode ช่องที่จะพาคุณไปรู้ลึกทุกเทคโนโลยีแห่งอนาคต ยุทโธปกรณ์สุดล้ำและนวัตกรรมระดับโลกที่คุณไม่ควรพลาดถ้าคุณชอบเรื่องราวของอาวุธลับ ความล้ำสมัยและข้อมูลเชิงลึกจากมุมที่คุณอาจไม่เคยเห็น อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ เพราะเราจะพาคุณไปเปิดโลกกับสิ่งที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงอนาคตของประเทศไทย และวันนี้เราจะพาคุณไปพบกับสิ่งที่ไม่ธรรมดาเลย นั่นก็คือจรวดมิสไซล์ วี ไอ พี รุ่นใหม่ล่าสุดของไทยที่เตรียมเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งหลายคนกำลังจับตามองว่ามันจะเป็นตัวเปลี่ยนเกมด้านความมั่นคงของประเทศอย่างไรบ้าง ทั้งในด้านประสิทธิภาพความแม่นยำเทคโนโลยีที่ใช้รวมถึงราคาที่ต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดาเลยจริงๆสำหรับจรวดมิสไซล์ วี ไอ พี รุ่นใหม่นี้เป็นหนึ่งในโครงการพิเศษภายใต้การพัฒนาโดยความร่วมมือของหน่วยงานยุทธศาสตร์เทคโนโลยีป้องกันประเทศ ร่วมกับบริษัทเอกชนระดับแนวหน้าทั้งในและนอกประเทศ จุดประสงค์ของโครงการนี้ไม่ใช่เพียงแค่การสร้างอาวุธที่มีอานุภาพสูง แต่ยังรวมถึงการวางรากฐานทางเทคโนโลยีให้กับประเทศในระยะยาว ซึ่งหมายความว่าเทคโนโลยีที่พัฒนาขึ้นในจรวดรุ่นนี้จะสามารถถูกนำไปต่อยอดกับอุตสาหกรรมอื่นๆได้อีกด้วยไม่ว่าจะเป็นการบินอวกาศการขนส่งพิเศษหรือแม้กระทั่งด้านพลังงาน มาพูดถึงรายละเอียดของจรวดกันก่อนดีกว่า จรวดมิสไซล์ วี ไอ พี สองพันยี่สิบหก มีชื่อเรียกอย่างไม่เป็นทางการในตอนนี้ว่า วายุเทพ ซึ่งสะท้อนถึงความเร็วและความแรงราวกับเทพแห่งลม จุดเด่นของมันอยู่ที่ระบบขับเคลื่อนแบบรามเจ็ตความเร็วสูงซึ่งสามารถทำความเร็วได้สูงถึงแมคหกหรือประมาณ เจ็ดพันสี่ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเรียกได้ว่าเร็วกว่ากระสุนปืนหลายเท่า แถมยังสามารถทะยานไปยังเป้าหมายได้ในระยะทางไกลกว่า หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตร ทำให้สามารถยิงจากพื้นที่ห่างไกลโดยไม่ต้องเข้าใกล้พื้นที่ข้าศึกเลยแม้แต่นิดเดียว ระบบนำทางของวายุเทพก็ไม่ธรรมดา โดยใช้ระบบควบคุมการบินผสมผสานระหว่าง จี พี เอส รุ่นพัฒนาใหม่กับระบบอัตโนมัติที่เรียนรู้ได้ด้วย เอ ไอ ซึ่งมีการเก็บข้อมูลการบินนับล้านชุดมาคำนวณหาความแม่นยำสูงสุดในการพุ่งเข้าสู่เป้าหมาย เรียกได้ว่ามีค่าคลาดเคลื่อนน้อยกว่า หนึ่ง เมตร ซึ่งเทียบได้กับการเจาะจงจุดบนหลังคาของอาคารเป้าหมายโดยไม่ทำลายพื้นที่รอบข้าง นี่เป็นสิ่งที่ต่างจากจรวดรุ่นเก่าที่มักมีการทำลายล้างในวงกว้างและไม่สามารถควบคุมผลกระทบต่อพื้นที่พลเรือนได้ดีนัก นอกจากนี้ยังมีการใช้วัสดุพิเศษที่ทนความร้อนได้สูง โดยเฉพาะบริเวณหัวรบและปลายท่อขับดัน ซึ่งต้องเผชิญกับอุณหภูมิกว่า สองพัน องศาเซลเซียสในขณะที่จรวดเดินทางด้วยความเร็วเหนือเสียง ซึ่งวัสดุนี้ถูกพัฒนาขึ้นจากแร่ธาตุหายากที่ขุดได้จากภาคใต้ของประเทศไทย และผ่านการวิจัยร่วมกับศูนย์วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีขั้นสูง โดยมีเป้าหมายเพื่อใช้วัสดุในประเทศให้มากที่สุด ลดการพึ่งพาการนำเข้าและส่งเสริมการพึ่งพาตนเองด้านยุทโธปกรณ์ อีกหนึ่งสิ่งที่น่าทึ่งคือระบบหัวรบอัจฉริยะที่สามารถเปลี่ยนเป้าหมายได้ระหว่างการบิน หากมีการเปลี่ยนแปลงคำสั่งจากศูนย์ควบคุมภาคพื้นดิน ซึ่งทำให้วายุเทพกลายเป็นจรวดที่สามารถปรับเปลี่ยนภารกิจได้แบบเรียลไทม์ ไม่ว่าจะเปลี่ยนจากเป้าหมายทางยุทธศาสตร์มาเป็นเป้าหมายยุทธวิธี หรือจากการโจมตีเป้าหมายคงที่มาเป็นเป้าหมายเคลื่อนที่ เช่นรถถังหรือเรือรบขนาดเล็ก ในส่วนของระบบป้องกันการแทรกแซงก็ถือว่าเป็นหนึ่งในจุดเด่นที่สำคัญ โดยมีระบบเข้ารหัสข้อมูลระดับสูงสุด และการเปลี่ยนแปลงความถี่ของสัญญาณอย่างต่อเนื่องตลอดการบิน เพื่อป้องกันการแฮกหรือปลอมแปลงคำสั่งจากภายนอก รวมถึงมีระบบทำลายตนเองอัตโนมัติหากมีความผิดปกติหรือถูกควบคุมโดยบุคคลที่ไม่ได้รับอนุญาต เรื่องที่หลายคนอยากรู้มากที่สุดก็คือ ราคาของจรวด วี ไอ พี รุ่นวายุเทพซึ่งต้องบอกก่อนนะว่ายังไม่มีการเปิดเผยราคาทางการจากภาครัฐ แต่จากแหล่งข่าววงในที่มีความใกล้ชิดกับโครงการนี้ ได้เปิดเผยว่าราคาต่อหน่วยของจรวดจะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบห้า ล้านบาท ซึ่งรวมถึงระบบนำทางหัวรบระบบสื่อสาร และแพลตฟอร์มยิงแบบเคลื่อนที่ที่สามารถติดตั้งบนรถลำเลียงพิเศษที่พัฒนาโดยสถาบันวิศวกรรมการทหารของไทยเอง ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับจรวดชนิดเดียวกันจากต่างประเทศซึ่งมีราคาสูงกว่านี้ถึง สองถึงสาม เท่า ที่สำคัญการพัฒนาจรวด วี ไอ พี นี้ยังมีแผนในการถ่ายทอดเทคโนโลยีไปยังภาคเอกชนเพื่อขยายการผลิตเชิงพาณิชย์ในอนาคต โดยอาจจะมีการดัดแปลงเทคโนโลยีนี้มาใช้ในด้านอื่น เช่นการขนส่งทางอากาศความเร็วสูงระบบขนส่งพัสดุด่วนพิเศษ หรือแม้กระทั่งการปล่อยดาวเทียมขนาดเล็กสู่วงโคจรด้วยต้นทุนที่ต่ำกว่าการใช้จรวดขนาดใหญ่ ผู้พัฒนายังวางแผนในการสร้างแพลตฟอร์มยิงแบบอัตโนมัติซึ่งไม่ต้องใช้กำลังพลในการควบคุมโดยตรงในอนาคต โดยใช้เทคโนโลยีการตรวจจับเป้าหมายด้วยเรดาร์ความละเอียดสูงร่วมกับระบบ เอ ไอ ในการตัดสินใจโจมตีแบบเรียลไทม์ ซึ่งจะลดความเสี่ยงของบุคลากรในสนามรบ และเพิ่มประสิทธิภาพในการรับมือกับภัยคุกคามที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ในช่วงระยะเวลาทดสอบที่ผ่านมาวายุเทพได้ถูกทดลองยิงมากกว่า ยี่สิบสาม ครั้งทั้งในสถานการณ์จริงและสถานการณ์จำลอง โดยมีอัตราความสำเร็จอยู่ที่ เก้าสิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าสูงมากในมาตรฐานของอาวุธยุทธศาสตร์ประเภทนี้ และมีแผนจะเริ่มสายการผลิตจริงในช่วงกลางปี สองพันยี่สิบหก โดยเป้าหมายเริ่มต้นคือการผลิต หนึ่งร้อยยี่สิบ ลูกภายใน สอง ปีแรก รัฐบาลไทยมองว่าการมีจรวดระดับนี้จะช่วยสร้างหลักประกันความมั่นคงให้กับประเทศในระยะยาว โดยเฉพาะในยุคที่ความขัดแย้งและการแข่งขันด้านอาวุธกำลังทวีความรุนแรงมากขึ้น ทั้งในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และระดับโลก การมีขีดความสามารถในการป้องกันตนเองอย่างแท้จริง ถือเป็นการส่งสัญญาณให้เห็นถึงความพร้อมของประเทศไทยในการรักษาอธิปไตยและความมั่นคงของชาติ แม้ว่าโครงการนี้จะมีข้อถกเถียงในแง่งบประมาณและผลกระทบระยะยาว แต่สิ่งที่ไม่อาจปฏิเสธได้คือการลงทุนในเทคโนโลยีทางการทหารระดับสูง จะเป็นรากฐานสำคัญที่ต่อยอดไปยังอุตสาหกรรมอื่นๆได้อย่างกว้างขวาง โดยเฉพาะอุตสาหกรรมอวกาศพลังงานและหุ่นยนต์ซึ่งเป็นอนาคตของเศรษฐกิจโลก ทั้งหมดนี้คือรายละเอียดเบื้องต้นของจรวด วี ไอ พี วายุเทพที่จะเป็นความหวังใหม่ของประเทศไทยในเวทีความมั่นคงระดับโลก แล้วคุณล่ะคิดอย่างไรกับเทคโนโลยีนี้ ควรลงทุนเพิ่มหรือหันไปเน้นพัฒนาระบบป้องกันแบบไม่รู้กล้ำ แสดงความคิดเห็นไว้ด้านล่างได้เลย และถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Motion Mode เพื่อไม่พลาดข้อมูลใหม่ๆจากเราแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ หากต้องการให้แยกบทพูดให้เป็นสไตล์ผู้บรรยายชัดเจน หรือต้องการให้ปรับให้เป็นภาษากึ่งเป็นกันเองมากขึ้น บอกได้เลยครับ